ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะมารีวิวเป็นสกุชชี่ล็อตใหม่นะคะ ที่เพิ่งเข้ามานะคะ มีเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูที่อย่างแรกกันเลยค่ะ ไอ ดี ไลน์นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ศูนย์ หก สี่ เก้า หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า ห้า นะคะ ไอ จี ดูรูปสินค้านะคะ บิวนัสกอร์สกุชชี่นะคะ ค่าส่งนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อี เอ็ม ห้าสิบ นะคะ รับโอนกสิกรแล้วก็ wallet นะคะ ไม่รับปอนอ อี เอ็ม แล้วก็ไม่รับเติมนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูที่อย่างแรกกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นสบู่นมมุกนะคะ นี่นะคะอันนี้นะคะเป็นก้อนละห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาเป็นไข่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้า animal นะคะ ชิ้นละสิบห้าบาทนะคะ อันนี้จะเป็นแบบแก้มแดงนะคะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นซาลาเปาจุกเหลืองนะคะ อันนี้ชิ้นละสิบห้าบาทนะคะ โหลละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ แล้วก็จะเป็นเต้าหู้แบบมีหน้านะคะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ ต่อมานะคะเป็นซาลาเปากุเดทามะนะคะอันนี้ชิ้นละสิบห้าบาทนะคะ โหลละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นฮะเก๋านะคะอันนี้ชิ้นละสิบห้าบาท โหลละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ ต่อมาจะเป็นพวกมินินะคะ โหลละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ อันนี้คะกันได้นะคะ อย่างแรกก็จะเป็นหัวหมีอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตลกนะคะ มีหลายสี มีหลายหน้านะคะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ แล้วก็ต่อมานี้จะเป็นเต่านะคะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ มาหลายสีนะคะ จะเป็นแบบไซส์มินินะคะ ราคาชิ้นละสิบห้าบาทนะคะ ต่อมานะคะเป็นวัฟเฟิลคิตตี้นะคะอันนี้ชิ้นละสิบห้าบาทนะคะ คะกันได้นะคะ ต่อมานะคะเป็นหัวแมวนะคะอันนี้ชิ้นละสิบห้าบาทนะคะ อันนี้คะค้ากันไม่ได้นะคะ ต่อมาจะเป็นปลาไทยากินะคะ อันนี้คะกับตัวอื่นได้นะคะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ นี่นะคะ ต่อมานะคะเป็นกล้วยนะคะ จะมีอยู่สองสีนะคะ เป็นสีเหลืองกับสีเขียวนะคะ คะกันได้นะคะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น bun แพนด้านะคะ กับหัวสนูปี้นะคะ อันนี้คะกันได้นะคะ ชิ้นละสิบห้าบาทนะคะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสมาร์ทวอทช์นะคะ ก็จะถ่ายรูปได้แล้วก็ใส่ซิมได้นะคะ แล้วก็จะมีแอปต่างๆเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็กดออกตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถโทรได้ด้วยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็สามารถส่งข้อความได้ด้วย แล้วก็จะมีขึ้นเวลาไว้ให้ด้วยนะคะ มีสีตามนี้เลยนะคะ สามสีนะคะ ชมพูแดงขาวนะคะ ราคานะคะอันละสี่ร้อยยี่สิบบาทนะคะ ต่อมานะคะเป็นอุ้มเท้าแมวนะคะ อันนี้อันละเจ็ดสิบบาทนะคะ จะมี ball chain ให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ เนื้อเนียนมากๆเลยนะคะ เนื้อนิ่ม slow ด้วยนะคะ มีกลิ่นหอมด้วยนะ สีอันนี้เป็นสีเหลืองนะคะ ตัดเข้ากับสีชมพูมากๆเลยนะคะ อันนี้กลิ่นหอมด้วย ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นครัวซองนะคะ อันนี้แบบเป็นไซส์ medium เลยนะคะ แล้วก็เนื้อดีมากๆด้วยนะคะ นี่นะคะ ชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะคะ เนื้อดีนิ่ม slow มากๆเลยค่ะ มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นรองเท้านะคะ อันนี้จะมีอยู่สองสีนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ก็จะมีเป็นสีน้ำตาลกับสีครีมนะคะ เนื้อนี้นิ่ม slow มากเลยค่ะ ราคานะคะชิ้นละสามสิบห้าบาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นซูชิกุ้งนะคะ อันนี้จะเป็นของก๊อปนะคะ ไม่ใช่ของแท้นะคะ เนื้ออันนี้นิ่ม slow นะคะ เนื้ออันนี้นิ่ม slow มากเลยนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละสามสิบห้าบาทนะคะ จะเป็นของก๊อปนะคะ ต่อมานะคะชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะคะ ก็จะมีเป็นแพนเค้กกับหัวคุมะนะคะ เนื้อนิ่ม slow มากๆเลยนะคะ ชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นซาลาเปากุเรฮามะแบบไซส์ medium นะคะ ชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น bun หมูกับ bun กระต่ายนะคะ อันนี้ชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะคะ เนื้อนิ่ม slow มากเลยค่ะ น่ารักมากด้วยนะคะ ชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะคะ ต่อมาเป็นพีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพีของกูเดกูนะคะ นี่นะคะ ราคานะคะชิ้นละหกสิบบาทนะคะ มีแต่สีเหลืองนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นโมนีนะคะ เป็นโมนีของแท้นะคะ จะมีเป็นโมนีหน้าตามนี้เลยนะคะ มีเป็นคูมะปอมปอม แล้วก็ My Melody นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแพนกวินนะคะ แล้วก็จะมีเป็นหมีแพนด้านะคะ ราคาชิ้นละหกสิบบาทนะคะ แล้วก็มีสนุปปี้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น bun นะคะ อันนี้เป็น bun แบบเป็น bun เมลอนนะคะ แบบเป็นไหมนะคะ หรือว่าสีขนมปังนะคะ เนื้อนิ่ม slow มากเลยนะคะ อันนี้นะคะชิ้นละสิบห้าบาทนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแพพัสซูนะคะ อันนี้จะเป็นของก๊อปนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ อันนี้เหมือนของแท้มากๆเลยนะคะ ไซส์ก็เหมือนของแท้นะคะ เนื้ออันนี้ก็นิ่ม slow นะคะ สีขาวนะคะจะหอมเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็สีเขียวจะหอมเป็นกลิ่นมิ้นท์นะคะ เนื้ออันนี้นิ่ม slow มากเลยค่ะ ชิ้นละสามร้อยบาทนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นหยดน้ำนะคะ นี่นะคะ อันนี้นะคะชิ้นละ อันนี้นะคะชิ้นละหกสิบบาทนะคะ เนื้อนิ่ม slow มากเลยนะคะ นี่นะคะ จะมีเป็นแท็กของกูเดกูด้วยนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะอันนี้จะเป็นปาวานมิลลี่นะคะ ก็จะมีเป็นแท็กของกูเดกูเหมือนกัน แล้วก็อันนี้นะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เนื้อนิ่ม slow มากเลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นปลาวาฬนะคะ แพ็กเกจนะคะอันนี้ก็จะเป็นรูป animal นะคะ เนื้ออันนี้นิ่ม slow มากๆเลยนะคะ อันนี้ชิ้นละหกสิบบาทนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นอมยิ้มนะคะ อันนี้จะมีอยู่สองสีนะคะมีเป็นสีม่วงกับสีแดงนะคะ เนื้อนิ่ม slow เหมือนกันนะคะ ราคาชิ้นละแปดสิบบาทนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นมังคุดนะคะ มังคุดอันนี้ชิ้นละแปดสิบบาทนะคะ เนื้ออันนี้นิ่ม slow นะคะ แล้วก็ใต้พวงกุญแจนะคะ ก็จะมีลายเส้นนะคะนี่ของสารควีอีแลนด์นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ อันนี้นะคะจะเป็นไส้กรอกนะคะ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า เน็กอีลิกนะคะ เนื้ออันนี้นิ่ม slow มากๆเลยค่ะ ราคานะคะชิ้นละแปดสิบบาทมี ball chain ด้วยนะคะ ต่อมานะคะชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็จะมีเป็นวัวนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อนี้นิ่ม slow นะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็ต่อมาตัวนี้ตัวนี้จะเป็นไอติมเป็ดนะคะ เนื้อนิ่ม slow เหมือนกันค่ะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็จะเป็นไอติมแพนด้า หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันค่ะ ต่อมาตัวนี้ก็จะเป็นปังแผ่นนะคะ จะมีปังแผ่นมีอยู่สองแบบแล้วก็สองสีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีชมพู อันนี้ก็จะเป็นสี สีขาวนะคะ ก็จะมีแบบเป็นหยึกหยักกับเป็นแบบโค้งนะคะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อมานะคะชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็จะเป็นซูชินะคะ อันนี้จะเป็นซูชิของซานควิอีแลนด์นะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นซูชิแบบเป็นไข่นะคะ จะมีเป็น ball chain ด้วยนะคะ แล้วก็เนื้อนะคะ นิ่ม slow มากเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ข้างล่างนะคะ ก็จะมีลายเส้นนะคะ เขียนว่าซานควิอีแลนด์นะคะ นี่นะคะ ก็จะเขียนว่าซานควิอีแลนด์นะคะ เนื้อมันก็จะนิ่มมากๆเลยนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นอมยิ้มคิตตี้นะคะ อันนี้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ เนื้อนิ่ม slow มากเลยค่ะ แพ็กเกจก็จะเขียนว่า No No Squishy นะคะ นี่นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ต่อมานะคะเป็นราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูที่อย่างแรกกันเลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นข้าวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถ้วยข้าวนะคะ จะมีอยู่สองสีนะคะ จะเป็นสีเหลืองแล้วก็สีชมพูนะคะ สีนะคะเข้มมากๆค่ะ สวยมากด้วยนะคะ อันนี้นิ่ม slow มากๆเลยนะคะ ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเค้กนะคะ อันนี้จะเป็นเค้กแบบเค้กปอนด์ใหญ่นะคะ ก็จะเป็นสตรอเบอรี่อยู่ข้างบนนะคะ เนื้อนะคะ นิ่ม slow มากๆเลยนะคะ ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ แล้วก็ต่อมาอันนี้จะเป็นถ้วยไอติมนะคะ จะมีอยู่สองสีนะคะ จะเป็นสีเขียวมิ้นท์กับสีชมพูนะคะ เนื้ออันนี้นิ่ม slow มากเลยค่ะ ราคานะคะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ ต่อมานะคะเป็นถ้วยไอติม My Melody นะคะ เนื้อนี้นิ่ม slow มากเลยค่ะ ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเหมือนกันนะคะ ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นหมียัมมี่แบร์นะคะ ข้างบนก็จะเป็นช็อกโกแลตนะคะ หรือโอริโอก็ได้นะคะ เนื้อนะคะนิ่ม slow มากเลยนะคะ มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ เนื้อนิ่ม slow มากๆค่ะ อันนี้แพ็กเกจมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ราคานะคะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นคัพเค้กคิตตี้นะคะ อันนี้นะคะชิ้นใหญ่มากๆนะคะ อันนี้ราคาแค่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ แพ็กเกจอย่างนี้นะคะ แพ็กเกจน่ารักมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Big Eye Cat นะคะ นี่นะคะตัวมัน ก็จะมี ball chain ใส่ด้วยนะคะ อันนี้เป็นของ Sun Q Island นะคะ นี่นะคะตัวแพ็กเกจมันนะคะ ชิ้นใหญ่มากๆเลยนะคะ ใหญ่เท่ามือเลยนะคะ ราคานะคะแค่แค่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นปอมปอมปูรินนะคะกับ ชินนามอนโรลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นของซันควีแลนด์นะคะ นี่นะคะด้านหลัง เนื้อนะคะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ มีอยู่สองแบบนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นหมีนะคะ ถือเป็นถือเค้กอยู่นะคะ หรือว่าเรียกว่าหมีเชฟก็ได้นะคะ เนื้อนี้นิ่ม slow นะคะ อันนี้นะคะ ตัวมันจะเป็นสีมิ้นท์นะคะ แล้วก็หูมันจะเป็นราดช็อกโกแลตนะคะ อันนี้ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ ต่อมานะคะเป็นซาลาเปานะคะ จะมีอยู่สามสีนะคะ มีเป็นสีเหลืองขาวชมพูนะคะ เนื้อนิ่ม slow มากๆเลยนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ มันเป็นชิ้นใหญ่อยู่นะคะ ต่อมานะคะอันนี้ก็จะเป็นวัวนะคะ เนื้อนี้นิ่ม slow มากๆเลยนะคะ อันนี้มีลมในถุงนะคะ ก็เลยบีบไม่ค่อยถนัดนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสายสีดำให้ด้วยนะคะ ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ ต่อมานะคะอันนี้ก็จะเป็นนางเงือกนะคะ เนื้อนิ่ม slow มากๆเลยนะคะ ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นใหญ่อยู่นะคะ นี่นะ ต่อมานะคะอันนี้ก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ จะมีอยู่สามสีนะคะ มีเป็นชมพูแดงแล้วก็ฟ้านะคะ เนื้อนะคะ นิ่ม slow มากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ข้างบนก็จะลื่นๆนะคะ แล้วก็แพ็กเกจจะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นของซันควิอีแลนด์นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นปังกรอบของไอบูมนะคะอันนี้ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้มันจะเป็นแบบยาวนะคะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ จะมีอยู่สามสีนะคะ มีเป็นชมพู แล้วก็น้ำตาลอ่อนกับน้ำตาลเข้มนะคะ เนื้อนี้นิ่ม slow มากเลยนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นอุนจินะคะ นี่นะคะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ นี่เป็นของกูเดกูนะคะ ข้างหลังก็จะมีคำเตือนนะคะ ราคานะคะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ แล้วก็ต่อมาอันนี้มันจะเป็นนี่นะคะ เป็นป๊อปคอร์นนะคะ มันจะมีอยู่สองสี มีเป็นสีแดงกับสีเหลืองนะคะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสกุชี่แท้นะคะ ที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็จะมีเป็นของสกุชี่ฟันกับคีบุนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นของสกุชี่ฟันนะคะ นี่นะคะข้างหลัง อันนี้ก็ด้านหน้านะคะ อันตรงนี้ก็จะเขียนว่าจัมโบ้โทนนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือของเราเองนะคะ เนื้อนิ่ม slow มากเลยนะคะ ราคานะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นปังคีบูนะคะ อันนี้จะเป็น English Bread นะคะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ อันนี้ราคาสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น Italian bread นะคะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ ราคาชิ้นละหกสิบบาทนะคะ นี่นะคะ เนื้อนิ่ม slow มากเลยนะคะ ชิ้นใหญ่นะคะ เท่าแขนเลยนะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นปังยาวเหมือนกันนะคะ ราคาหกสิบบาทเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ยาวอยู่เหมือนกันนะคะ หกสิบบาทนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ อันนี้ชิ้นละห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาก็จะเป็นถังนมกับขวดนมนะคะ ก็มีอยู่หลายสีนะคะ ขวดนมราคาชิ้นละสี่สิบห้าบาทนะคะ แล้วก็ถังนมนะคะ ราคาชิ้นละห้าสิบบาทนะคะ เป็นของกูเดกูนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นขาตั้งกล้องนะคะ ขาตั้งกล้องนะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะสำหรับใครซื้อไปนะคะ เราก็จะแถมหัวล็อกหัวล็อกโทรศัพท์ให้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เอาไว้ปรับเลื่อนหมุนไปหมุนมานะคะ แล้วก็สำหรับอันนี้นะคะ เอาไว้หมุนไปหมุนมานะ แล้วก็อันนี้เอาไว้ยืดขึ้นแล้วก็ยืดลงนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ยืดได้ถึงสามล็อกเลยนะคะ ยืดได้ถึง หนึ่งพันยี่สิบเซนติเมตรเลยนะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ต่อมานะคะนี้ก็จะเป็น fidget spinner แบบธรรมดานะคะ อันนี้ราคาอะไร ยี่สิบห้า บาทนะคะ จะมีอยู่สามสีนะคะ มีขาวเหลืองเขียวนะคะ ต่อมานะคะอันนี้ก็จะเป็น fidget spinner นะคะ แบบเป็นแบ็คแมนนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเปิดไฟนะคะ ราคา ห้าสิบ บาทนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น fidget spinner นะคะ แบบเกมแล้วก็แบบนารูโตะนะคะ ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็น fidget spinner แบบแปลภาษานะคะ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็น fidget spinner กัปตันอเมริกานะคะ ราคา เจ็ดสิบ บาทนะคะ แบบมีไฟนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นขาตั้ง fidget spinner นะคะ อันนี้ราคา สี่สิบ บาทนะคะ แบบหมุนไปได้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น fidget spinner แบบเหล็กนะคะ ก็จะเป็นแบบพัดนะคะ แล้วก็เป็นแบบ iron เป็นแบบกัปตันอเมริกานะคะ นี่นะคะก็จะหมุนอย่างนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะอันละหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ใครสนใจนะคะ ทักไลน์ตามนี้เลยนะคะ ศูนย์ หก สี่ เก้า หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า ห้า นะคะ ไอ จี เอาไว้ดูรูปสินค้านะคะ Business Squishy นะคะ ค่าส่งนะคะ ลงทะเบียน สิบห้า อี เอ็ม เอส ห้าสิบ นะคะ รับโอนกสิกรแล้วก็ Wallet นะคะ ไม่รับปน อี เอ็ม เอส แล้วก็ไม่รับเติมนะคะ สำหรับใครสนใจนะคะ ก็แคปรูปหรือดูรูปสินค้าใน ไอ จี กันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ